เราท่านคงได้ยินคำนี้บ่อย หัดเป็นคนมีมารยาทบ้าง คำว่ามารยาทขนาดไหนจึงจะพอดี บรรดาแฟนคลับแฟนเพลงน้องยูกิที่รักครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของมารยาท คนที่ไม่มีมารยาทนี้คือคนที่ไม่น่ารักใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนสวยคนหล่อคนเก่ง เรียนเก่งเรียนไม่เก่งแค่ไหนก็ตาม ถ้าเป็นคนไม่มีมารยาทก็จบเฮกันไปเลย มารยาทที่ว่านี้ต้องเป็นมารยาทแบบทางสากลด้วยนะครับ ก็คือใช้ได้ทั่วโลก เป็นที่ยอมรับของคนทั่วๆไป หากพูดถึงมารยาทนี้เป็นกติกาอันแรกของมนุษย์เราเลยนะ ที่ทำให้การอยู่ร่วมกันได้อย่างมีปกติสุข โดยไม่ต้องออกเป็นตัวบทกฎหมาย เป็นมรดกสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ บอกกล่าวกันมาสอนกันมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่จนถึงรุ่นของพวกเรา มารู้จักมารยาทโดยทั่วไปกันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ยกมาเป็นส่วนน้อยที่พวกเราใช้กันบ่อยๆ นั่นก็คือเวลาเคี้ยวอาหารไม่ควรพูด น้ำลายและอาหารจะกระเด็นนั่นเอง คือเวลาที่เราพูดนี้จะใช้ลม ลมจะออกจากปาก เวลาเราเคี้ยวอาหารอยู่ เศษอาหารหรือว่าน้ำลายนี้จะ ฟุ้งออกมา ดีไม่ดีไปตกในถ้วยอาหารเขาอีก จึงไม่ควรพูดคุยกันเวลาเคี้ยวอาหารนะครับ เวลาเคี้ยวอาหารควรเคี้ยวแบบปิดปากไม่เปิดปาก แต่ทุกวันนี้เราจะเห็นคลิปต่างๆ ที่มีคนดูเป็นล้านสองล้านนะครับ คลิปยอดนิยมส่วนมากจะเป็นการกินอาหารโชว์ เสียงดัง เคี้ยวกรอบแกรบอะไรพวกนี้ เราก็อยากจะชมเราก็อยากจะดูจนเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ความจริงแล้วเวลาเคี้ยวอาหารนี่เขาให้เคี้ยวแบบปิดปากไม่เปิดปากนะครับ หากเวลาเรากินอาหารร่วมกันหลายๆคน ควรที่จะมีช้อนกลางและก็ใช้ช้อนกลางให้เป็นด้วยนะครับ ทำไมต้องใช้ช้อนกลาง เพราะน้ำลายติดช้อนแล้วก็มาตักแกง น้ำลายของเราก็จะละเลงอยู่ในน้ำแกง เพื่อนก็จะซดไป ถ้าเราเป็นโรคเป็นภัยอยู่ก็จะติดต่อกันโดยง่าย เมื่อเราทานอาหารที่มีกากมีกระดูก ว่ากินก๋วยจั๊บตีนไก่ ดูกไก่ก็วางรอบๆจาน หรือวางไว้บนโต๊ะอาหาร อันนี้ไม่ควรทำนะครับ ควรที่จะขอถ้วยขอจานเข้ามาวางอีกต่างหาก คือมันดูไม่ดี บ่งบอกถึงมารยาทของคนทานอาหาร อีกอย่างก็คือ ไม่พูดคุยเสียงดังโดยไม่จำเป็นในลิฟต์ที่มีผู้อื่นอยู่ด้วย คือการขึ้นลิฟต์อยู่ในลิฟต์มันหลายคนมันอยู่ในสภาวะจำยอมต้องไปด้วยกัน ต้องรักษามารยาทให้ดี พูดคุยเสียงดังอยู่ในลิฟต์กันสองคน แต่อีกหลายคนยืนมองด้วยความรำคาญ อันนี้ก็ไม่ดีเรียกว่าเป็นมารยาทในการขึ้นลิฟต์นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือไม่ควรไปขัดคอคนอื่นเวลาพูดคุย เขาพูดคุยกันแบบจริงๆจังๆ เราจะไปพูดเล่นไปพูดขัดคอ อันนี้ไม่ควรนะครับ เป็นการเสียมารยาทเป็นอย่างยิ่ง เคยเจอไหมครับ เวลาที่เราไปดูหนัง ดูละคร เราจะเจอเด็กร้อง เสียงดังหรือไม่งั้นก็คุยกันจนน่ารำคาญ อันนี้บอกก่อนเลยนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครอง พี่เลี้ยง ไม่นำลูกหรือเด็กเล็กๆที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ไปดูละครโขนหนัง หรือไปร่วมประชุมกับผู้อื่น เพราะเด็กจะส่งเสียงร้องหรือคุยกันเสียงดังจนน่ารำคาญ ก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ไปนะครับ แต่ไปแล้วต้องควบคุมได้ ลูกหลานของเราบอกได้ไหม ควบคุมอารมณ์ได้ไหม ถ้าได้แล้วก็พาไปครับ ถ้าไม่ได้แล้วก็บอกกล่าวกันก่อน อีกข้อหนึ่งก็คือไม่แสดงสีหน้าท่าทาง น้ำเสียงว่ารังเกียจหรือไม่ชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนออกนอกหน้า เช่นว่าไม่ชอบตุ๊กแก ไม่ชอบแมลงสาบ พอเห็นแล้วก็ร้องโวยวายเอะอะ เกินเหตุเกินผลไปก็ทำให้คนอื่นมองเราไม่ดี เรากลัวก็จริง แต่ก็ให้สงวนท่าทีเอาไว้ เราไม่ชอบก็จริง แต่ก็ให้สงวนท่าทีเอาไว้เช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งจะเห็นบ่อยมากในโต๊ะอาหาร เวลาที่อีกคนหนึ่งไม่ชอบอะไรก็จะผลักมือออกไปเลย หรือยกไม้ยกมือว่าไม่เอาไม่เอา เวลาที่มีใครหยิบยื่นอะไรให้ในโต๊ะอาหาร ถ้าไม่ชอบก็จงกล่าวขอบคุณ และก็ปฏิเสธด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ว่ารัวคำพูด ไม่ชอบไม่ชอบเอาออกไป พร้อมสั่นหน้าโบกไม้โบกมือ อันนี้กิริยาท่าทางการแสดงออกแบบน่าเกลียดเลยนะครับ อีกคำหนึ่งที่ต้องพูดให้ติดปากเป็นประจำนั่นก็คือขอบคุณครับ ขอโทษครับ ทำให้คุ้นปากเลยนะครับ สองคำนี้ แม้จะไม่ใช่ญาติสนิทมิตรสหายเราก็พูดได้ อีกข้อหนึ่งก็คือรู้จักให้เกียรติและให้โอกาสผู้อ่อนแอกว่าเรา เช่นว่าเด็กผู้พิการ สตรีในวาระต่างๆ ไม่ต้องทำเอาหน้าแต่ว่าทำจนเป็นความเคยชิน ถึงข้อนี้ต้องเก็บความรู้สึกนะครับ อย่ายิง อย่าแสดงท่าทางดูถูก อย่ายโสกับคนอื่น แม้ใจจะรู้สึกเช่นนั้นก็ตาม เก็บกดไว้ในใจ อย่าให้แสดงออกมา ว่ามีมารยาทครอบคลุมไปถึงอารมณ์ และการแสดงออกได้อย่างเหมาะสมและนิ่มนวล เช่นว่าเราอยู่ในความโกรธ อยู่ในความเสียใจ หรืออยู่ในห้วงของการดีใจ ในยามที่เราโกรธก็ต้องควบคุมอารมณ์ อย่าไปเกรี้ยวกราดชี้หน้าด่าคนโน้นคนนี้ ตะบึงตะบันไปหมด ส่องดูหน้าตัวเองในกระจกแล้วท่านจะเห็นยักษ์ตัวจริง เสียใจก็ฟูมฟายเสียจน ดีใจก็แหม่ออกหน้าออกตา นี้ฝึกควบคุมอารมณ์ แสดงออกได้อย่างเหมาะสมและนิ่มนวลนะครับ เขาถึงเรียกว่าผู้มีมารยาท มาถึงตรงนี้ก็สรุปเลย มารยาทไม่ใช่เรื่องของความรู้ มารยาทไม่ใช่เรื่องของความรู้ แต่เป็นเรื่องของการลงมือทำจนเป็นอุปนิสัยที่ดี มารยาท จึงมาจากการอบรมบ่มนิสัยอย่างต่อเนื่อง มารยาทจึงเป็นสิ่งที่ดีที่มนุษย์ควรจะมีไว้ทุกคน ก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนได้ปุ๊บปั๊บทันที สิ่งเหล่านี้ต้องฝึกต้องหัดค่อยเป็นค่อยไป เพราะบ่มนิสัยที่ดีจนเป็นความเคยชินที่มีติดตัวไปตลอด นั่นคือเรื่องของมารยาท หวังว่าคงไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป ทดลองนำมาปฏิบัติใช้ดูนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นเรื่องของการลงมือทำจนเป็นอุปนิสัย ทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดครั้งต่อไป ขอให้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาตัวเอง โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ